แชร์ข่าวเล่าเรื่องวันนี้เราจะมาอัปเดตสิทธิบัตรทองกันนะคะ สปสช.แจงปฏิรูปสิทธิบัตรทองคนกรุงเทพ รับบริการปฐมภูมิที่หน่วยบริการในเครือข่ายบริการได้ทุกแห่งนะคะ สปสช.แจงปฏิรูปสิทธิบัตรทองคนกรุงเทพมหานครนะคะ เข้ารับบริการปฐมภูมิที่หน่วยบริการในเครือข่ายบริการได้ทุกแห่ง เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ร่วมมือกับศูนย์บริการสาธารณสุขกทม เป็นหน่วยบริการแม่ข่ายใช้รูปแบบ Service Plan นะคะ เพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนรับบริการใกล้บ้าน เข้าถึงการรักษา มีระบบส่งต่อพร้อมสร้างความมั่นใจกรณีหน่วยบริการประจำออกจากระบบบัตรทอง มีเครือข่ายหน่วยบริการดูแลต่อเนื่องยกระดับบริการสุขภาพในกทมนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนา เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.กล่าวว่า ตามมติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบอร์ดสปสช.โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นประธาน เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ได้เห็นชอบ ประชาชนสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองเมื่อเจ็บป่วยไปรับบริการที่หน่วยบริการปฐมภูมิ ในระบบบัตรทองที่ใดก็ได้ในเครือข่ายบริการ โดยจะนำร่องในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เริ่มในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม นี้ เป็นการพัฒนารูปแบบระบบบริการเพื่อดูแลคนกทม โดยระบบได้แบ่งเป็นเขตพื้นที่บริการสุขภาพ มีการจัดกลุ่มเครือข่ายบริการที่มีศูนย์บริการสาธารณสุขของกทมในแต่ละเขตทำหน้าที่เป็นหน่วยบริการแม่ข่าย เชื่อมต่อหน่วยบริการปฐมภูมิ เช่น คลินิกเอกชนที่เปิดเต็มเวลาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และหน่วยบริการร่วมให้บริการด้านเวชกรรมที่เปิดตามเวลาที่ประชาชนสะดวก รับบริการ เช่น ในช่วงเย็นหรือหลังเวลาเลิกงานเป็นต้น โดยหน่วยบริการร่วมให้บริการนี้ตัวอย่างเช่น ร้านขายยาคอยหนึ่งคลินิกพยาบาลและการผดุงครรภ์ คลินิกกายภาพบำบัด และคลินิกแพทย์เฉพาะทางสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคกระดูก เด็ก สูตินรี เป็นต้น ซึ่งจะทำหน้าที่ร่วมกันดูแลประชาชนสิทธิบัตรทองในพื้นที่ ด้วยรูปแบบบริการใหม่นี้จะทำให้ประชาชนสิทธิบัตรทอง ที่แต่เดิมถูกจำกัดให้รับบริการเฉพาะหน่วยบริการประจำที่ขึ้นทะเบียนเท่านั้น จากนี้จะเข้ารับบริการที่หน่วยบริการไหนก็ได้ ที่อยู่ในเครือข่ายบริการตามความสะดวกของประชาชน ซึ่งในหนึ่งเขตอาจมีสองเครือข่ายบริการได้ และในกรณีจำเป็นต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาลก็จะมีการส่งต่อผู้ป่วยเหมือนเดิม ซึ่งในหนึ่งเครือข่ายบริการก็อาจมีโรงพยาบาลรองรับการส่งต่อ สองถึงสาม แห่ง ทั้งนี้เป็นของภาครัฐและเอกชนรูปแบบใหม่นี้ จึงเป็นการจัดบริการทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน และในกรณีที่มีการดูแลผู้ป่วยเกินศักยภาพของหน่วยบริการในเครือข่าย ก็สามารถส่งต่อรักษาโรงพยาบาลนอกเครือข่ายที่มีศักยภาพได้ ทั้งนี้รูปแบบบริการใหม่นี้เป็นเหมือนกับแผนพัฒนาระบบบริการสุขภาพ หรือ Service Plan นะคะของกระทรวงสาธารณสุข ที่จัดบริการดูแลผู้ป่วยภายในจังหวัด และส่งต่อผู้ป่วยภายในเขตบริการ ซึ่งหนึ่งเขตกทม บางเขตมีจำนวนประชากรมากกว่าในบางจังหวัดด้วยซ้ำ โดยการปรับระบบบริการให้อยู่ในรูปแบบเครือข่ายบริการนี้ จะทำให้เกิดการดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืน เรียกว่าเป็นการปฏิรูประบบสาธารณสุข กทม ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ การปฏิรูประบบบริการสาธารณสุข กทม นี้จะทำให้ประชาชนไปรับบริการที่หน่วยบริการทุกที่ในเครือข่าย นอกจากเพิ่มความสะดวกแล้วยังได้รับการดูแลที่มีคุณภาพจากสหวิชาชีพโดยหน่วยบริการร่วม ทั้งนี้เป็นผลของความร่วมมือหลายฝ่ายทั้งกรุงเทพมหานคร โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทม ที่ให้ความสำคัญ ไม่เช่นนั้นคงไม่สำเร็จ เพราะหน่วยงานบริการสุขภาพหลักในกทมคือหน่วยบริการ ทั้งศูนย์บริการสาธารณสุขและโรงพยาบาลสังกัดสำนักการแพทย์ และยังมีเครือข่ายโรงเรียนแพทย์กรมทหารสามเหล่าทัพ และกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ที่ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือ นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือจากภาคเอกชนที่มีส่วนสำคัญในการร่วมดูแล เพราะจำนวนประชากรในกทม ที่มีมาก เฉพาะหน่วยบริการภาครัฐยังไม่เพียงพอ ด้านนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารี รองเลขาธิการสปสช.กล่าวว่าขณะนี้สปสช.อยู่ระหว่างการเร่งจัดวางระบบ และเปิดรับหน่วยบริการเข้าร่วมเครือข่ายในแต่ละพื้นที่ ซึ่งต่อไปในการลงทะเบียนสิทธิจะมีรายละเอียดแจ้งเพิ่มเติม นอกจากหน่วยบริการประจำหน่วยบริการรับส่งต่อแล้ว ยังมีหน่วยบริการที่อยู่ในเครือข่ายบริการอาจจะมี สิบถึงยี่สิบ แห่งต่อเครือข่ายบริการ ที่ประชาชนสามารถไปรับบริการที่ใดก็ได้ทั้งรักษาพยาบาลเบื้องต้น รักษาต่อเนื่องโรคเรื้อรัง และบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค เรียกว่าจะเห็นชื่อหน่วยบริการในเครือข่ายทั้งหมดที่จะไปรับบริการได้ พร้อมกันนี้ สปสช.ยังได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทย พัฒนาระบบนัดหมายล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อสนับสนุนระบบบริการเครือข่ายใหม่นี้ทำให้ชาวกทมมั่นใจได้ว่าเมื่อไปยังหน่วยบริการแล้ว จะได้รับบริการอย่างแน่นอนขณะเดียวกันทำให้ หน่วยบริการสามารถจัดเตรียมบริการรองรับผู้ป่วยได้นายแพทย์จเด็จกล่าวต่อว่าที่มาของการพัฒนาระบบบริการในกทมที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิรูปสาธารณสุขของกทมในครั้งนี้สืบเนื่องจากคลินิกเอกชนในกทมที่ถูกยกเลิกสัญญาและออกจากระบบบัตรทองจำนวนมาก ทำให้ประชาชนกว่า สอง ล้านคนได้รับผลกระทบไม่มีหน่วยบริการประจำรองรับ จึงคิดกันว่าทำอย่างไรไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกดังนั้น ต้องให้ประชาชนได้รับการดูแลที่เป็นเครือข่ายบริการโดยมีศูนย์บริการสาธารณสุขกทมที่ที่เป็นหน่วยบริการภาครัฐเป็นหน่วยบริการหลักในพื้นที่ ในกรณีที่คลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนออกจากระบบไป ประชาชนก็ไม่ได้รับผลกระทบไม่กลายเป็นสิทธิว่าง และไม่ต้องลงทะเบียนหน่วยบริการใหม่เนื่องจาก ยังมีหน่วยบริการเครือข่ายในเขตที่คอยรับผิดชอบดูแลอยู่ และนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดจากสปสช.นะคะแจงปฏิรูปสิทธิบัตรทองคนกรุงเทพ รับบริการปฐมภูมิที่หน่วยบริการในเครือข่ายบริการได้ทุกแห่ง ล่าสุดนะคะ เนื้อหาอาจจะยาวนิดนึงนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวกรุงเทพ และในส่วนจังหวัดอื่นๆรออัปเดตต่อไปนะคะ